เดินทางมาตั้งแต่3 โมงเช้า จนถึง4 โมงครับผม4 โมง
มันมืด
เพราะว่าเครื่องมาจากก็มาพักที่ดูไบก่อนแล้วจากดูไบก็มาถึงนี่
วัดเข้าเต็ม
แล้วก็ติดต่อลูกไม่ได้ เดี๋ยวลูกหลานเดี๋ยวท่านสงสารลูกเราก็ติดต่ออีกทีว่าอยู่จุดไหน
จะทำการ เช็คดูนะครับว่า
หลังจากที่ลูกชายเดินทางมาแล้วแน่ไหมครับว่าจะเดินทางกลับมาที่บุรีรัมย์เลย
อุปกรณ์ข้างในมันเสีย วัดเข้าเต็ม
ผมจะไป
ได้ทำการ
ของก่อนครับไปบ้านก่อนบ้านย่าก่อนจากนั้นแล้วก็กลับไปมีเราที่บุรีรัมย์ครับผม
สอบถามลูกชายไหมครับว่าจะกลับเดินทางไปแต่งงานที่โควิดไหมครับ
การทำความสะอาดก่อนนะครับ
เราก็
เยอะเลย
ช่วย ที่บ้านเพราะที่บ้านพอมีคุณแม่ของเขาจะ ทำมาทำนาครับผมไปอยู่แล้วครับเพราะมีรักษา
นี่ฮะก็เท่ากับว่าเมื่อคืนนี้มา 2 ชุด
จะทำวิธีไหนไม่ให้รถ
นะฮะเป็นชุดที่
ถ้าสมมติว่าเราซ่อมเสร็จแล้ว
16 กับชุดที่17รวมแล้วเมื่อคืนนี้ก็515คน
หาวิธียังไง
นะ515คน ก็จนถึงวันนี้เดินทางมาแล้วนะครับ17ชุดด้วยกัน นี่ไล่เรียงกันตั้งแต่ชุดที่1นะให้ท่านผู้ชมได้ดู
วัดดูก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ข้างในมันเสียไหม
หน้าจอนะครับ ส่วนสถานะของคนไทยณตอนนี้ยังเหมือนเดิมนะครับเสียชีวิต30คน
แต่ที่แน่ๆฟิวขาดครับฟิวขาด
แล้วก็ถูกควบคุมตัวหรือว่าจับเป็นตัวประกัน19คนตัวเลข2ตัวนี้เท่าเดิมส่วนผู้บาดเจ็บก็เพิ่มขึ้นมา2คนนะฮะตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่18คนนะครับ นี่นะ แต่ว่ามันมีรายงานมานะครับว่า เดี๋ยวรอการยืนยัน จาก ทางกระทรวงการต่างประเทศอีกทีหนึ่งว่าคนไทยจะมีเสียชีวิตเพิ่มเป็นคนที่31หรือไม่นะ
อืม
เดี๋ยวลองติดตามดูอีกทีนะฮะ
คือเดือ
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็เพิ่งจะตำหนินายจ้างอิสราเอลไปนะครับที่
ครับ
ไม่อยากให้ลูกจ้างคนไทยเนี่ยกลับนะครับก็ใช้เงินล่อ
อาจจะช็อตนะเนี่ย
ใช้เงินล่อนะนายกก็บอกว่าทำแบบนี้มัน ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าปกติแล้วการจ่ายเงินนะการจ่ายเงินเขาก็จะจ่ายนะครับในช่วงสิ้นเดือนนะฮะ
วัดขึ้น
แต่ว่าท่านนายกก็บอกว่ามีการจ่ายเงินนะครับ ไปเป็นวันที่10พฤศจิกายน เหมือนกับว่ายังไม่จ่ายเงินให้
อืม
นะยังไม่จ่ายเงินให้เพื่อที่จะให้คนไทยแรงงานไทยเนี่ยอยู่ต่อไม่กลับนะเพราะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ทางการไทยเนี่ยจัดเครื่องบินไปนะครับจากหลายส่วนไปรับ
อืม
ก็กลับตลอดทยอยกลับตลอดนะครับ นายจ้างก็ควรจะจ่ายเงินมา
อะไรกันแน่
นะครับก็ควรจะจ่ายเงินมาหรือถ้าเกิด จะรอถึงวันที่31เงินที่ต้อง ได้ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยควรจะให้เลยครับเพราะเขาจะกลับแล้วนะบางเจ้าก็มีการดึงเชงไปไม่จ่ายวันที่10พฤศจิกายนแบบนี้ ท่านนายกก็เลยตำหนินายจ้างอิสราเอลไปใช้แบบนี้ใช้วิธีแบบนี้ไม่ถูกต้อง นะครับไม่ถูกต้อง แล้วก็สื่อสารไปถึงแรงงานไทยที่ยังไม่กลับขอให้คิดให้ดีนะครับ และตัวท่านก็บอกว่าโทรหาทูตอิสราเอลเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอย่าเอาเรื่องของเงินมาแลกกับชีวิตประชาชนอย่ามาล่อให้อยู่เพราะถ้ามีการสูญเสียเกิดขึ้นจะไม่ใช่เรื่องดีหน้าที่ของผมคือดูแลแรงงานไทยให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ ผมจะสายตรงไปที่อิสราเอลสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ถูกต้อง ให้คุยกับนายจ้างให้ชัดเจนนะครับถ้าเกิดการโจมตีภาคพื้นดินจำนวนเงินเท่าไหร่มันก็ไม่คุ้มอย่าเอาเงินมาแลกกับชีวิต นะอย่าเอาเงินมาแลกกับชีวิตตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ อิสราเอลเนี่ยเขายังไม่ได้ยกเลิก เขายังไม่ได้เลิกแผนโจมตีภาคพื้นดิน นะครับล่าสุดรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลพูดกับเจ้าหน้าที่ในสำนักงานใหญ่ของกองทัพอากาศนะครับบอกว่าการบุกฉนวนกาซาภาคพื้นดินที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้อาจจะใช้เวลา1 เดือน 2 เดือนหรืออาจจะยาวถึง3 เดือนแต่การบุกครั้งนี้จะเป็นการบุกครั้งสุดท้าย ด้วยเหตุผลง่ายๆ หลังจากนั้นจะไม่มีกลุ่มฮามาสอีกต่อไป พูดแบบนี้ก็หมายถึงว่าอิสราเอลจะบุกภาคพื้นดินนะจะบุกไปที่ฮามาส ให้สิ้น นะ ถึงขนาดรัฐมนตรีกลาโหมพูดเอง
ดูเบอร์ให้ชัดก่อนนะครับเพื่อนๆมัน
บอกว่าการบุกครั้งนี้จะใช้เวลาเดือน 2เดือนหรืออาจจะ3
ไม่รู้ใช้เบอร์อะไร
เดือนนะครับ
มองไม่ชัด
แต่จะเป็นการบุกครั้งสุดท้ายแน่นอนหมายถึงว่าภาคพื้นดินนะฮะ ตอนนี้ก็เอาจรวดยิงปูพรมไป แล้วก็บุกภาคพื้นดินจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะหลังจากการบุกภาคพื้นดินจะไม่มีฮามาสมีชีวิตเหลืออยู่เลยแม้แต่เพียงผู้ โอ้เห็นไหม น่ากลัวไหมฮะ นี่ ในขณะเดียวกันนะครับ ในขณะเดียวกันทาง CNN รายงานอ้างถึงข้อมูลจากเจ้าหน้าที่อาวุโสของอิสราเอล บอกว่าการหยุดยิงยังไม่ได้รับการพิจารณายังไม่มีการหยุดยิงนะฮะ
60R360 TS
แม้แต่ในระหว่างการเจรจา เพื่อปล่อยตัวประกันมากกว่า 200คน
60R360 TS เบอร์มันนะครับเพื่อนๆ
เนื่องจากความพยายามด้านมนุษยธรรม เพราะเป็นห่วงส่งผลกระทบต่อ
60R360 TS
การโค่นล้มกลุ่มฮามาส และสหรัฐก็ไม่ได้พยายามชะลอการลุกล้ำฉนวนกาซาของอิสราเอลด้วยโดยเรามีการเจรจาอย่างใกล้ชิดและปรึกษาหารือกับฝ่ายบริหารของสหรัฐซึ่งสหรัฐก็ไม่ได้กดดันอิสราเอลเกี่ยวกับการปฏิบัติการภาคพื้นดินเลยแปลความง่ายๆก็คือคุยกับสหรัฐสหรัฐก็ไม่ได้บอกให้อิสราเอลยกเลิกการบุกภาคพื้นดินซะสหรัฐก็ไม่ได้มีการบอกให้อิสราเอลหยุดยิงก่อนช่วงนี้นะครับเขาบอกว่าเรื่องของการหยุดยิงเนี่ยนะฮะ
น่าจะพัง ถอดออกมาดูครับ
ไม่มีการคุยกันเลย
เพื่อความแน่ใจ
ไม่มีการเจรจาเลยครับแม้ว่าจะมีการคุยกันเรื่องการปล่อยตัวประกัน ในขณะที่คุยกันเรื่องการปล่อยตัวประกันทางนี้ก็ยิงไปนะ ปกติแล้ว นะถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจับตัวประกันไว้
ตรงนี้ก็มัด
เรา จะขอให้เขาปล่อยตัวประกันมาเนี่ยทางนี้ทางฝ่ายขอเนี่ยก็ต้องหยุดยิง
ปิ้นขาด
ไม่มีนะฮะ
จะซ่อมไหวไหมวะเนี่ย
ไม่มีการหยุดยิงแต่มีการเจรจาเรื่องขอให้ปล่อยตัวประกันในขณะที่ยิงก็ยิงต่อไปฮะยิงจรวดนะยิงต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ขอให้ทางฝ่ายฮามาสปล่อยตัวประกันมานะฮะ
ตรงนี้ก็ไหม้ โอ้เรียบร้อย ซ่อมไม่รอดหรอกครับเพื่อนๆมันไหม้เยอะเกิน
สถานการณ์แบบนี้มันเป็นสถานการณ์ที่มันย้อนแย้งมาก
เนี่ย ตรงนี้ก็ปิ้นขาดเลย
ย้อนแย้งมาก
ไหม้ทะลุปิ้นขาด
จุดที่น่าเป็นห่วงก็คือชาติของ
ตรงนี้ก็ปิ้นขาดไหม้ทะลุปิ้นขาด
คนที่ถูกจับเป็นตัวประกันนี่แหละ เพราะฝ่ายที่จับไว้เขาก็จะบอกว่าในเมื่อเราจับตัวประกันไว้แล้วเอาไว้เป็นตัวประกันเนี่ยเอาไว้ขู่
อืม
หรือเอาไว้แลกเปลี่ยนตัวประกันของเขาก็ตามนะอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องขู่ก่อนว่า
เดี๋ยวผมขออนุญาตไป เอาโทรศัพท์ไปถ่ายรุ่นมันก่อนนะครับ
หยุดยิง นะ
ผมจะได้แชทไปหาพรรคพวกว่า
ถึงจะมาคุยกันเรื่องการปล่อยตัวประกัน
อืม
เรามีตัวประกันจากชาตินี้ชาตินี้ชาตินี้แต่ทางฝ่ายหยุดยิง
มี ทั้งชุดนี้ มีหรือเปล่า
ฉะนั้นเนี่ย
ซื้อใหม่ทั้งชุดเลยครับ
เขาจะดูแลตัวประกันอย่างดีไหม ใช่ไหมในเมื่อเขารู้อยู่แล้วว่า
ขออนุญาตนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอโทรศัพท์แป๊บ
จับตัวประกันพวกนี้มาก็หลายชาติ หยุดยิง มันยังยิงอย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวเราค่อยมาต่อ EP หน้ากันนะครับ
ฉะนั้นเนี่ย ตัวประกันเนี่ยก็จะล่อแหลมมาก
พักสักนิดครับ
เสี่ยงมาก